คนเรานี้มีวาสนา และดวงชะตาเหมือนกันเมื่อไร ต้องแล้วแต่วันที่เกิดมา เลิกแล้วเวลาจะบอกได้ เลขศาสตร์อย่างไร ให้คิดคำนวณ
สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะค่ะเราก็มาถึงราศีตุลนะคะ ว่าหลังสงกรานต์เป็นอย่างไรนะคะ ถึงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กันนะคะค่ะราศีตุลเป็นราศีแห่งความยุติธรรมนะคะตนุรักษ์คือดาวศุกร์ตอนนี้ดาวศุกร์ก็เป็นมหาอุดทำอะไรทำมากทำเยอะไม่ได้ทำอย่างเดียวทำหลายหลายอย่างเลยนะคะ ก็ขยันขยันนะคะ ขยันขันแข็งเลย ตอนนี้ดาวที่ให้โชค แก่เจ้าชะตาราศีตุลเนี่ยนะคะ ก็คือดาวชุดนี้นะคะ ชุดปุตตะมาสุภะนะคะ ก็สิ่งที่กำเนิดใหม่ๆนะคะ โชคลาภใหม่ๆ ความรักใหม่ๆนะคะ สิ่งที่ บุตรบริวารเนี่ยอย่างนั้นนะหมายถึงการได้บุตรการได้สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่น่ารักนะคะ หรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่นะ มาอยู่เรือนสุภะก็เรียกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างดีทีเดียวนะคะ แล้วมีดาวเสาร์รองรับนะคะนะเสาเร็งอสุราท่านว่าไว้จะเกิดโชคใหญ่ปีนั้นดังประสงค์นะคะ ก็ก็ได้อีกแล้วได้อีกสองอีกช็อตหนึ่ง <laughs> ช็อตแรกก็คือก็คืออ่าปุตตะมาสุภะอันที่สองก็ได้เป็นปกิณกะโชคด้วยอันที่สามมีพระเสาร์แล้วอันที่สี่ดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีมาอยู่กุมอยู่กับดาวเสาร์ในราศีธนูนะซึ่งเล็งอยู่กับราศีมิถุนนะคะ เพราะฉะนั้น ดาวชุดนี้จะให้คุณอย่างมากมายนะคะ โดยเฉพาะเมื่อ ดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ครองเนี่ย บอกว่าคู่ครองกระเสาะกระแสะเลยเพราะว่าอังคารเป็นมรณะหรือว่าอาจจะมีปัญหากับคู่ครองถ้ายังไม่มีคู่ก็อย่ามีนะอย่าเพิ่งมีนะเดี๋ยวการเริ่มต้นที่ไม่ดีก็มาถึงก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะคะนะหรือว่าพอเป็นคู่ปุ๊บเจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะคะนะก็เป็นมรณะนะก็มีอันเป็นไปที่ไม่ดีนั่นแหละถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขารู้ว่าดวงเราเป็นอย่างนี้เขาก็จะหนีแล้วเพราะว่ามันจะเข้าตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เดี๋ยววันที่ เจ็ดนะคะวันที่เจ็ดพฤษภานี้ดาวอังคารเดินมานี่แล้วพอดาวอังคารมานี่ยิ่งโชคดีใหญ่เลยมาที่เรือนศุภะนะคะในราศีมิถุนนะได้คู่อสีติธาตุนะคะพอได้คู่อสีติธาตุโอ้นะคะการงานยิ่งใหญ่ใหญ่โตโดยเฉพาะทำงานเกี่ยวกับพวกธุรกิจที่เกี่ยวกับพระราหูหรือว่า พระพระพระอังคารพระราหูก็งานงาน งานที่เกี่ยวกับการอะไร มัวเมา <laughs> งานบันเทิงงานบันเทิงไม่ได้งานมัวเมาแต่เป็นงานที่แบบงานเงาเอองานเงานะเป็นเป็นธุรกิจธุรกรรมที่เกี่ยวกับว่า ฉายเป็นเงานะเป็นเงาเป็นเงาสะท้อนให้เห็นชีวิตของคนอย่างเงี้ยงานธุรกิจ ต่างๆนะคะงานธุรกิจการบันเทิงงานนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรก็ได้นะคะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเจ้าชะตาโดยตรงอยู่แล้วนะงานเกี่ยวกับต่างประเทศออนไลน์นวัตกรรมใหม่ๆการแสดงใหม่ๆนะคะ จะยิ่งประสบความสำเร็จมากมายนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลจึงเป็นราศีที่โชคดีมากอีกหนึ่งราศีนะคะนะได้คู่อสีติธาตุแบบตรงๆเลยนะคะตรงกับดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงและประสบความสำเร็จนะคะเพราะนั้นเบิ้ลเบิ้ลเลยนะคะเบิ้ลเบิ้ลนะโดยเฉพาะเรื่องการเงิน นะคู่อสีติธาตุเงินเป็นอสีติธาตุอ่ะจะไม่เยอะได้ยังไงนะเยอะเกินความคาดหมายอีกนะคะเพราะว่ามีดาวเกตช่วยหนุนนำให้เกินความคาดหมายอีกหรือว่าธุรกิจธุรกรรมต่างๆเนี่ย ถ้าเกี่ยวข้องกับ พระเครื่องรางของเก่านะคะของศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ยิ่งจะทำให้ได้เงินมากเงินเยอะหรือว่าการดำเนินชีวิตในช่วงนี้ก็ ก่อนออกจากบ้านนะคะหรือว่าเวลามีปัญหาอะไรให้สวดมนต์ไหว้พระหรือทำเป็นประจำเลยให้สวดมนต์ไหว้พระพระอยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะแล้วเดี๋ยวท่านก็จะมากุมลัคนาในวันที่แปดพฤษภาคมอีกนะคะเพราะฉะนั้น พระอยู่กับตัวนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวนะคะบอกหวยแม่นด้วยนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะชาวราศีตุลถือว่าเป็นราศีที่โชคดีมากแต่ช่วงต้นเดือนก็ระวังนิดนึงนะคะว่าคู่ครอง มีปัญหา หรือเรามีปัญหากับคู่ครองอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องระวังในช่วงนั้นช่วงต้นเดือนแต่ว่าหลังจากช่วงต้นเดือนหลังจากที่ดาวอังคารเนี่ยย้ายเรือนเนี่ยมาที่ มาที่สุ เรือนสุภาแล้วเนี่ยกลับให้โชคใหญ่เลยหรือคู่ครองให้โชคก็ได้นะคะ การงานก็ได้การดำเนินชีวิตก็ได้นะคะจะมีโชคใหญ่โชคโตเกินความคาดหมายเพราะมาจากเรือนปุตตะนะสิ่งที่ไม่คาดคิดและสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็จะประสบความสำเร็จเพราะมาอยู่กับคู่ ของดาวเล็งกับคู่ของดาวพฤหัสบดีและดาว เสาร์ซึ่งเป็นสุภะนะนี่เป็นสุภะของดวงเมืองอีกสุภะสุภะ double เลยนะแล้วมีดาวเกตเนี่ยเดินนำหน้าให้ถูกเขาเรียกว่า มีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามครรลองคองธรรมด้วยนะคะเพราะนั้นเป็นจังหวะที่โชคดีมากๆเลยของชาวราศีตุลนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คนเรานี้มีวาสนา และดวงชะตาเหมือนกันเมื่อไร ต้องแล้วแต่วันที่เกิดมาเลิกแล้วเวลาจะบอกได้เลขศาสตร์อย่างไรให้คิดคำนวณ ศาสตร์